แต่ละพรรคก็กำลัง เข้าสู่ตลาดการเมืองไปสอดส่องกันว่า คนไหนคะแนนดีบ้าง เอ๊ะคนไหนเคยเป็นสสมาก่อน คนไหนมีทรัพยากรเยอะ คนไหนมีเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ค้ำจุนเยอะ คนไหนมีโอกาสชนะเลือกตั้ง ก็กวาดกันมา ต้อนกันมาเข้าพรรคตัวเอง เต็มไปหมด นี่การเมืองแบบเดิมๆทำกันแบบนี้ แบบเดิมๆทำกันแบบนี้คืออะไรครับ สะสมจำนวนสสให้มากๆ โดยไม่คิดถึงวิธีการ ไม่คิดถึงอุดมการณ์แนวทางใดๆทั้งสิ้น เอาจำนวนไว้ก่อน เสร็จแล้วจะได้ไปเป็นรัฐบาล จะได้ไปเลือกช้อปปิ้งว่าจะดูกระทรวงอะไร แล้วก็เข้าไปบริหาร พอเป็นรัฐมนตรีสักพัก ก็จะต้องดูดซับทรัพยากรต่างๆ เอาเข้ามาแล้วก็เอามาทำทุนการเมืองต่อในครั้งถัดๆไป ประเทศไทยเป็นอย่างนี้มาหลายทศวรรษแล้วครับ แล้วพี่น้องอยากเห็นการเมืองแบบนี้อยู่ต่อไปเหรอครับ ไอ้การเมืองแบบประเภทที่ว่ารวบรวมคนมา แล้วก็มาทำหน้าที่เป็นนักสัมปทานคอยแย่งอำนาจรัฐกันทุกๆ4 ปี เข้ามาทีนึงก็เล็งแล้วครับว่าเราต้อนสสได้กี่คน เล็งแล้วครับว่าเราเก็บได้กี่คนเราแลกได้กี่กระทรวง เล็งแล้วครับว่ากระทรวงใหญ่ๆโครงการบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มมีอะไรบ้าง เล็งแล้วครับว่าจะโกยมาได้เท่าไหร่ เล็งแล้วครับว่าโกยมาเสร็จแล้วก็จะได้เอามาเป็นทุนทำการเมืองต่อในครั้งหน้า เราเป็นอย่างนี้มานานแล้ว การเมืองแบบคัดสสโดยเอานักสัมปทานแย่งอำนาจรัฐแบบนี้ต้องจบสิ้นเสียทีครับ แล้วมันจะจบสิ้นได้ พี่น้องที่ปทุมธานีต้องเลือก